สวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ 11 กันยายนนะครับ เรามาวางแผนเทรดสำหรับวันนี้กันนะครับ มาดูที่ทองคำ Time Frame 4 ชั่วโมง เขาก็ยังอยู่ในกรอบสะสมราคาบริเวณนี้อยู่นะ ตั้งแต่ โอ้เดือนไหนเนี่ย เดือนที่แล้วนะ ตั้งแต่เดือนที่แล้วนี่น่าจะ 1 เดือนแล้วนะครับ ที่เขายังอยู่ในกรอบสะสมราคานี้อยู่ที่ราคา 2,470 เอาตัวเลขกลมๆนะ ถึง 2,530 นะครับ ยังไม่ทะลุออกไปนะ ทีนี้ตอนนี้ราคาเขากำลังขึ้นมาที่ขอบบนของ ไอตัวกรอบสะสมราคานะ ซึ่งมีequal high เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะ ที่ราคาเขาจะ พุ่งเบรกกรอบขึ้นไปนะครับ แต่ว่า คือเราคุยกัน มี 4 แผนใช่ไหม ก็คือต้องระวังเรื่องของระยะ false break เอาไว้ด้วยนะครับนะถ้าเขาพุ่งขึ้นมาเนี่ย ถ้าเขาไม่ผ่านระยะ false break เนี่ย อาจจะผลักดันให้ราคาเนี่ย มันกลับลงไปได้ คือหมายความว่าเขาขึ้นมากินสภาพคล่องที่บริเวณเหนือกรอบสะสมราคาแล้วก็ดึงกลับนะ ใครที่จะ follow buy เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ ก็ ยังไงถ้าเขาเบรกขึ้นไปเราอยากจะ buy เนี่ย เราต้องรอให้เขาย่อลงมา หาแนวรับแล้วเราค่อย buy นะครับ ส่วนใครที่จะดัก sell เนี่ยมันมีความเสี่ยง ยังไงก็ต้องมี stop loss ให้ดี หรือว่าหา pattern กลับตัวใน time frame เล็กก่อนนะครับนะโอเค นี่คือ มุมมองของ time frame 4 ชั่วโมง ยังไม่เบรกกรอบออกไปนะ โอเค ไปดูที่ 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมงก็ขึ้นมาถ้าเราวัด Fibo ของสวิงล่าสุดเนาะสวิงตรงนี้ high ตรงนี้นะที่ 2,530 ถึง low ที่ 2,485 เนี่ยเขาขึ้นมาถึงระดับ Fibo 70.5 นะครับ ก็ ยังไม่มีวี่แววว่าเขาจะย่อลงไปนะ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาถึง Fibo 78.6 ที่ 2,520 หรือ 88.6 ที่ 2,524 นะ ซึ่ง ถ้ามอง ตัวไส้เทียนของ ไอ้ตัวเนี้ยแท่งเขียวเนี่ยก่อนที่เขาจะลงไปเนี่ย นะครับ ก็คืออยู่ที่ 2,522 ถึง 2,529 เนี่ย ก็มีโอกาสขึ้นมาใช้ได้นะ แต่ต้องบอกว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันถ้ามองใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็น โซนที่แข็งแกร่งอะไรนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ผลักดันราคาให้หลุด low นะ แต่มันอาจจะทำให้เกิดการย่อได้ อย่างเช่น ถ้าสมมุติเขาขึ้นไปชน ตรงกับ Fibo 88.6 พอดีเนาะ แล้ว เขาย่อกลับลงมา ทีเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยตอนที่ย่อกลับลงมาเนี่ย เราต้องดูเรื่องของ Sto Oversold ด้วยนะครับ เพราะว่าเขาขึ้นมาเนี่ยเขาขึ้นมาค่อนข้างที่จะไกล แล้วถ้า Sto เขา oversold เมื่อไหร่นะครับ ราคาเขายังไม่ได้หลุด low ที่ 2,500 2485 เนี่ย มันมีโอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นไปได้อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นใครที่จะ sell แถว 2,422 ถึง 2,000 เอ้ย 2,522 ถึง 2,529 เนี่ย อาจจะต้องหาโอกาส take profit นั้นในระยะที่ RR เราคุ้มนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะ rebound ได้ ยังไม่ถึง low ก็อาจจะ rebound ได้ก่อนนะครับ อันนี้ต้องระวังให้ดีนะ ส่วนถ้ามันลากเลื้อยนะ Sto oversold ลากเลื้อยแล้วลงไปใช้ order block เนี่ยโอเคเราค่อย TP นะครับแบ่งอาจจะแบ่งปิดก็ได้ แบ่งปิด RR เท่ากับ 3 ต่อ 1 ไป 1 ส่วน แล้วก็ลุ้นให้มันหลุด low ที่ 2,485 ก็ได้นะครับโอเคสำหรับมุมมองใน time frame 1 ชั่วโมง มีโอกาสที่จะขึ้นไปใช้โซนแล้วย่อลงมาได้นะครับ ก็หาโอกาสที่จะ sell แต่ก็ต้องมี stop loss ถ้าเขา break high 2,529 ขึ้นมาได้ ต้องหาโอกาสต้องมี stop loss ด้วยนะครับ ถ้าหาโอกาส sell นะใน time frame 1 ชั่วโมง ส่วนถ้าใครจะ buy ก็ต้อง buy ใน time frame ที่มันเล็กกว่า 1 ชั่วโมง อย่างเช่น 5 นาทีนะ 15 นาทีนี้อาจจะยัง buy ไม่ได้ เพราะว่ามุมมองของไอ้ time frame 15 นาที หรือเล็กกว่า 15 นาที อย่างเช่น 10 นาทีเนี่ยเขาเป็น QM อยู่อ่ะ ก็คือเป็น high low high high แล้วก็ low low ตอนนี้เขาขึ้นมาถึงใกล้ๆจะแนวของไหล่ซ้ายแล้วนะครับ ไหล่ซ้ายเขาอยู่ที่ 2,524 ใช่ไหม ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้ว ถ้าอยู่ในโซน 2,520 ถึง 2,529 เนี่ย ผมว่าเราควรจะ sell ลงไปมากกว่าที่จะมาหาโอกาส buy แถวๆนี้นะครับ ก็อาจจะรอให้เขาเข้าโซนแล้วมีpattern กลับตัวเราค่อย sell นะครับนี่แถวนี้ปุ๊บนะถ้ามีpattern กลับตัวอย่างเงี้ยเราก็จัด sell ลงมานะครับ แล้วก็ TP ที่ 2,500 เอ้ย 2,485 นะ โอเค ในมอง 15 นาทีนี่ก็คือรอ sell ถ้าเขาเข้ามาถึงโซนนะครับโอเค ไปที่ EU นะครับ EU ใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยเขามาถึงแนว fair value gap แล้ว มีโอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นไปได้ เราต้องไปหา pattern กลับตัวใน time frame เล็ก หรือจะ bet ถ้า bet ต้องมี stop loss นะ ถ้าตอนนี้จะ bet นะครับ ใน time frame 4 ชั่วโมงต้องมี stop loss แล้วก็ดูตอนที่เขาขึ้นไปชนพวกแนว supply ต่างๆ อย่างเช่นแนวเนี้ยเราอาจจะ take profit ไปบางส่วนก่อน แล้วก็ลุ้นถ้าเขาอยากจะขึ้นไปหา <coughs> order block ข้างบนนะครับ อ่ะโอเค EU ก็คือเด้งขึ้นไปแล้วเดี๋ยวค่อย sell นะครับ แต่ถ้าใครจะ buy ขึ้นไปก็ต้อง bet ขึ้นไปก่อนเนี่ย อย่างเช่นใน time frame 1ชั่วโมงเนี่ยเห็นไหมเขามีเริ่มมีแท่งเขียวๆแล้ว แต่ก็ไม่แน่หรอกเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าไอ้ตัว demand zone จริงๆอ่ะมันอยู่ข้างล่างเนาะอาจจะเด้งขึ้นไปไม่ผ่านอาจจะขึ้นไปกิน liquidity แล้วลงมาใช้แนว demand zone ตรงนี้ก็ได้ ต้องระวังให้ดีนะสำหรับคนที่จะ bet buy นะครับอ่ะมันยังไม่มี pattern กลับตัวอาจจะขึ้นไปใช้พวกแนวอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะพวก liquidity อ่ะนะครับเราก็ย่อกลับลงมาใช้ ถ้าย่อไม่หลุดก็ดี เราก็จะได้ buy สมมุติว่าเขาขึ้นไปย่อลงมาแล้วไม่หลุด low แล้วก็ <coughs> buy กลับขึ้นไปนะครับอ่ะโอเค แผนของ US 30 เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ อ่ะโอเค ขออภัยด้วยนะ ไอแต่เช้าเลย ทีนี้เรามาดูน้ำมันบ้างนะ น้ำมันต้องไปดู time frame ใหญ่ก่อนนะ อย่างเช่น time frame day ก่อนนะ ดูรูปแบบของเขาก่อน คือตอนนี้เขาหลุดมาทุกแนวแล้ว <laughs> หลุดมาทุกแนว แนวนี้นะเขาก็หลุดลงมาแล้ว order block เขาก็หลุดลงมาแล้ว เหลือลุ้นว่าเขาจะหลุด low หรือเปล่าเท่านั้นเอง แต่ว่ามันก็ไม่ได้หรอก เพราะว่า low เนี้ยมันเป็นไส้ที่มา sweep liquidity ของไส้ข้างเคียง อาจจะลงมาไม่หลุดนะ แล้วเด้งกลับขึ้นไปก็ได้นะ อันนี้ต้องไปดูอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าหลุดอาจจะทำไส้แล้วก็เด้งกลับขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะ ถ้าคนเล่นใน time frame เล็กเนี่ยอาจจะเด้ง sell เด้ง sell ไปก่อน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาเขามีการ rebound กลับเนี่ย เราต้องระวังให้ดีว่าเขาจะ rebound กลับได้แรงๆ เพราะมันมาถึงแนว liquidity ที่อยู่ด้านล่างแล้วนะครับสำหรับน้ำมันเนี่ยนะ เนี่ยหลุด low หลุด low ตรงที่มันเป็นจุดเริ่มต้นของไอตัว trend line liquidity แล้วเห็นไหมเนี่ยนะเรากะแล้วว่ามันต้องหลุดแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะไม่ rebound เลยอ่ะมัน rebound น้อยมากอ่ะนะครับแนว IDM ของเราที่เรา คาดการณ์ว่ามันจะขึ้นมาใช้พวก Fair Value Gap หรือว่า Supply Zone มันก็ไม่ขึ้นมาใช้นะ มันลงต่อไปเลย เพราะฉะนั้น IDM มันก็เลื่อนลงมาอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ ถ้ามัน rebound เราก็ยังมีการคาดการณ์เหมือนเดิมแหละ ถ้าเขาจะ rebound เขาอาจจะ rebound ขึ้นมา ได้แรงนะครับ ก็คืออาจจะมาถึง inducement หรือว่ามาถึงพวกแนว fair value gap อย่างเงี้ยได้นะครับ ถ้า rebound เนาะเราอย่าไป sell แบบบริเวณที่มันอยู่ต่ำๆนะ ถ้าจะ sell เรา sell ให้มัน สูงๆหน่อยละกัน หรือถ้ามันจะ rebound จริง มันมีสมมติมีแท่งเขียวกบแท่งแดงนี้ มีแท่งเขียวกบแท่งแดงนี้ เราควรจะหาโอกาสที่จะ buy ขึ้นไปเพื่อที่จะไป sell มากกว่านะ ต้องมี อะไรติดไม้ติดมือไปบ้าง ถึงแม้ว่าวานนี้ผม buy ผมจะโดน stop loss แต่ว่าเป็น stop loss ที่สั้นๆนะครับ ไม่เยอะมาก แต่ถ้ามันขึ้นไปจริงๆ มันก็น่าจะขึ้นไปได้ไกลพอสมควรนะครับ แต่ว่าก็ต้องเสี่ยงอ่ะ ต้อง bet เอานะ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้น้ำมัน เรายังไม่ได้ทำอะไร ไม่ทำอะไรนะ ผมยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็รอถ้าเขาจะ rebound ผมก็อาจจะ buy ขึ้นไป น้อยๆ แล้วเดี๋ยวขึ้นไป sell ข้างบนนะตามแนว Fair Value Gap หรือว่าตามแนว Supply นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็น pattern อะไร ผมก็ยังไม่ทำอะไรอยู่นะ นั่งทับมือก่อนนะครับ โอเคไปที่ US 30 เนาะ US 30 เมื่อวานถ้าดูใน time frame 1 ชั่วโมงมันเห็น คล้ายๆจะเป็น invert head and shoulder ใช่ไหมทีเนี้ย4 ชั่วโมงเนี่ยเขายังไม่เห็นอะไรเพียงแต่ว่าเขาสร้าง แนวที่เป็น equal high เอาไว้อะ ตรงเนี้ย นะครับ equal high ปุ๊บเขามีโอกาสที่จะขึ้นไปใช้โซนที่อยู่เหนือ equal high ได้นะแล้วไปชนแนว order block อะไรแล้วค่อยย่อกลับลงมาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะแต่ผมมองว่า ถ้าไม่หลุด low ที่เขาทำไว้เมื่อ 2 วันก่อนเนี่ยที่ 40,200 เนี่ยมีโอกาสที่จะยัง rebound ได้อยู่นะครับ ไปดูที่ time frame 1 ชั่วโมง Time frame 1 ชั่วโมง ถ้ามองให้เขาเป็น invert head and shoulder ก็ยังได้อยู่นะครับ ยังได้อยู่ ถ้าเขาเบรกตรงนี้ขึ้นมานะไอ้ตรงแนว equal high อาจจะขึ้นไปหาแนว supply ข้างบน ทีนี้เขายังย่อไม่จบ อาจจะยังไม่จบนะ ถ้าสมมุติเขาย่อลงไปต่อเนี่ย ผมว่าต้องดูแนวเนี้ย แนวตรง order block ตรงนี้นะครับ ถ้าเอาไม่อยู่นี้ เราก็เดี๋ยวนะ order block เปลี่ยนสีก่อนปึ๊บอ่ะคือสมมุติเขาย่อลงมา ถ้ามันมี pattern กลับตัวหรือ time frame pattern กลับตัวใน time frame เล็กเนี่ย เราอาจจะ buy สวนขึ้นมาก่อนได้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็น change of character นะ เพราะว่า US 30เนี่ย เวลาเขา rebound เขา rebound แรง มีโอกาสจะ rebound ขึ้นไปหาแนว supply ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ในโซนแนวรับเราก็หาโอกาส buy ก่อนแล้วก็ stop loss สั้นๆนะ เออเราไม่ buy กลางทางนะ ตรงนี้เราก็ไม่ buy แล้วถ้าจะ sell ตรงนี้มันกลางทาง ถ้าจะ sell เนี่ย คือถ้าสมมุติว่าเรา sell เนาะถ้าเรา sell ตรงนี้ เวลามันขึ้นไปข้างบนอย่างเงี้ย เราจะโดนลากขึ้นไปเยอะไง ผมก็เลยไม่แนะนำว่าตรงเนี้ยมันกลางทาง ถ้าจะ sell เราไม่ sell นะครับ แต่ว่าถ้าคนจะ buy เนี่ย คือมันยังเมื่อวานเนี้ยผมบอกว่ามันมี 3 แนว มันไม่ควรจะหลุดเกิน 50%ใช่ไหม แต่ตอนนี้มันหลุดลงมาลึกแล้ว 70.5%เนี่ย เราอาจจะต้องย่อยไปหา pattern กลับตัวใน time frame 15 นาทีอ่ะเราถึงจะ buy หรือรอให้เขาลงมาหาแนว order block ตรงเนี้ยแล้วค่อย buy นะ เพราะว่ามันเมื่อวานมันลงค่อนข้างที่จะลึกนะ การที่เขาจะ rebound กลับขึ้นไปมันก็อาจจะยากนิดนึง เราอาจจะอาศัยการ buy ขึ้นไปนะ สมมติมี pattern กลับตัว RR สัก 3 ต่อ 1 เราจะ take profit ไปบางส่วนก่อน เพราะมีโอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นไปแล้วไม่ถึงก็เป็นไปได้นะครับนะตอนนี้เขาก็อยู่กลางทางเช่นเดียวกัน ถ้าใครยังมองไม่ออกจะไม่เทรดก็ได้นะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขาลงมาถึงแนวรับ เราอาจจะต้อง action ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะ rebound ได้ไกลแค่ไหน หรือถ้าเขาขึ้นไปหาแนว supply ข้างบนนะครับ แนว supply ข้างบนเนี่ย เราอาจจะต้อง sell ลงมานะครับอ่ะ US 30 แผนก็เป็นประมาณนี้นะครับ ไปดู XAG บ้างนะ XAG XAG อ่ะก็มีโอกาสนะเขากำลังขึ้นมา อาจจะมาถึงแนว order block แถว 28.8 29.1 ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราค่อยไป sell ตรงนี้เนาะ sell มาก่อน ถ้าสมมุติว่า sell แล้วคือต้องก่อนที่จะ sell เนี่ย เราดูเรื่องของ confirmation pattern กลับตัวใน time frame เล็กก่อนนะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะไปใช้โซนข้างบนก็ได้นะ ใครที่จะ sell เนี่ยอาจจะต้องรอให้เกิด pattern กลับตัวใน time frame เล็กแล้วค่อย sell นะครับ อาจจะเป็น 5 นาที 1 นาทีเลยเนี่ยแล้วค่อย sell นะ เพราะว่ามันเป็นแนวต้านที่ไม่ได้แข็งแรงมาก เพราะมันไม่ได้ผลักดันราคาให้หลุด low ลงมาแบบเต็มๆนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเหมือนกับว่าไปใช้ย่อลงมาแล้วไม่คือไม่หลุด low ใช่ไหมไม่หลุด low ตรงนี้ แล้วก็เด้งขึ้นไปต่อใช้โซนข้างบนอย่างเงี้ยได้ เพราะฉะนั้นก็ต้อง sell ด้วยความระมัดระวังเหมือนกันนะครับแต่ถ้าจะมา buy ตรงนี้ก็ไม่แนะนำ <laughs> ต้องรอ ให้มันย่อลงมาแล้วเกิด pattern กลับตัวใน time frame เล็ก แล้วค่อย buy กลับขึ้นไปอย่างเงี้ยจะดีกว่านะครับ มันอยู่กลางทางอย่างเงี้ยเรายังไม่ action อะไร จนกว่ามันจะไปถึงแนวต้าน ค่อยหาโอกาส sell หรือลงมาถึงแนวรับแล้วค่อยหาโอกาส buy นะครับอ่ะโอเค มุมมองของ XAG ก็คือรอเข้าไปในโซนแล้วหา pattern กลับตัวแล้วค่อย sell นะครับอ่ะโอเค วันนี้ก็มีประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ